แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำลบรอยตรงนี้ด้วยกระดาษทราย นะเราจะใส่ซีลเข้าไปซีลจะได้ไม่รั่ว เดี๋ยวเรามาดูซีลเก่ามันครับซีลคือของเก่านะ ซีลที่เราแกะออกมาแล้ว เก่าออกมาพอเราใส่แล้วก็ใส่ เข้าไปด้านล่างนี้สวมเข้ามา จะแนบไหม นี่แหละครับ ความรู้สึกเราละลูดเนี่ย ด้านปลายมันจะแน่นเพราะด้านนี้มันสึก แต่ว่ายางนี่มันจะรัดอยู่ มีสปริงยางตัวเนี้ยสปริงตัวนี้มันขาดด้วยมั้ง เนี่ยครับตัวนี้ ถ้าที่ดีเขาบอกให้รัดลงไปอีกข้อหนึ่ง รัดอีกข้อหนึ่งให้มันเล็กให้มันรัดดี นี่ของเก่า ที่เราถอดออก แต่มันก็รู้สึกจะแข็งนิดนึง ครับนี่ยานี่ สปริงรัด ทีนี้เรามาดูของใหม่ที่เราซื้อมาของใหม่ ซื้อจากร้านมาทั้งชุดเลยชุดนี้ก็450 บาท นะครับ450 บาท จะมาเปิดดูดีมีอะไร มาเลยครับนี่ซีล มีซีลอยู่ ครับซีลใหม่นะครับตัวนี้ของใหม่ แกะออกมาดู ครับเนี่ย ก็จะมียางตัวนี้จะนิ่มฮะยางมันจะนิ่มกว่าครับ นิ่ม ครับเนี่ย ของใหม่ของเก่า มันจะฟิต ครับเดี๋ยวนะ ฟิตดีไหม จะรวมๆนิดๆตรงนี้ครับถ้าตรงนี้มันจะ ตรงนี้เป็นรอยเดี๋ยวเราเอากระดาษทราย ขัดหน่อยครับให้รอยมันหายไป ครับ เป็น ปรับกล้องหน่อยนึง รอย เดี๋ยวขัดนิดนึง ใช้กระดาษทรายเบอร์600นะ มันจะฟิกที่ขึ้นครับรู้สึกแล้วเวลาเราหมุนมันจะฝืดๆเพราะยังไม่ใส่น้ำมัน ครับฝืด โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไป มันก็มีชุดแบริ่งอีกตัวอยู่ข้างบน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราเก็บไว้ใช้อย่างอื่นก็ได้ที่งานไม่ละเอียด เดี๋ยวไปเอาตัวใหม่มาครับ นี่คือของใหม่นะ นี่แบริ่งของเก่า ครับเทียบให้ดู แกะออกมา นี่ครับวัดดูขนาดเท่ากันไหม ครับมันจะมีเบอร์อยู่บอก ตาผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่313เดี๋ยวนะผมจะดูแบบเทียบ ครับ เท่ากันละดูครับว่ารับนอกดู ครับ40นะ40 มิลลิเมตร ครับอีกตัวเนี้ย ก็40 มิลลิเมตรฮะ ได้ครับถ้าวัดข้างใน ปรับ zero ใหม่กด0ใหม่ วัดภายใน 16.75 นะครับ ตัวนี้ก็แกน ครับอาจจะดูแล้วมันจะห่างกันนิดนึง เท่ากันล่ะครับเท่ากันโอเคครับเดี๋ยวเราไปใส่เข้าไป โอเค นี่ของใหม่ ที่เราจะมาใส่เข้าไปด้านหน้าครับอัดเข้าไปอย่างนี้อัดเข้าไป ตอกเข้าไป ครับ อัดเข้าไป โอเคครับเดี๋ยวเราไปใส่กัน ประเก็นตัวใหม่ อันนี้คือประเก็นตัวเก่า ครับ ตัวเก่า มาดูเทียบกัน เหมือนกันไหม ดูยาง ขอบยางจะดีของ ครับนี่ เดี๋ยวเรามาเทียบ นี่ครับ ยางใหม่มันจะเล็กกว่านิดนึง ยางเก่าครับยางใหม่ ครับ โอเค อันนี้อะไรอันนี้ ครับ คอมพาว ตัวหนึ่ง rubber grease นี่เจลบีสำหรับทา O-ring ครับ เจลบีทา O-ring ครับ เจลบี เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้ ครับต้องทำความสะอาดก่อนครับเช็ดให้ ขัดให้มันเรียบนะฮะมันจะได้ไม่ทำให้ซีลรั่ว ครับขัดออก ใช้ตรงนี้ ครับนะ เสร็จแล้วก็เอายางเนี่ย จุ่ม น้ำมันนี่ก่อนให้มันลื่นครับ ให้มัน ทาหน่อยรอบๆเนี่ย น้ำมันใส่ไปก่อน ครับแล้วก็เอายางเนี่ย เอายางนี้ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วกดลงไปธรรมดา ให้มันอยู่ ไม่มีอะไรให้มันดิ้นเข้าไปได้พอดี วางไปเฉยๆครับเนี่ย ใช่เพราะมันจะมีบะรับอยู่หน่อยหนึ่งข้างในคาบอยู่หน่อยหนึ่ง คมนะครับระวังมันคม มันจะบาดมือเนี่ย เดี๋ยวนะ ตัวเขี้ยวตัวเนี้ยมันจะวางไปในร่องนี้ไม่ให้ขยับไปไหน เห็นไหมครับเดี๋ยวกลับกันเนี่ย จะวางไปมันอยู่ด้านในเนี่ยครับ วางไปแล้วอันนี้ถ้าเรามองด้านนี้มันจะนูนขึ้นมาหน่อยนึงเห็นขอบนี้ไหม ครับ กดลงไปมันจะดันให้เสื้อโอลิงตัวนี้แหละมันจะอยู่ครับโอลิงตัวนี้แหละมันจะอยู่นี่ เนี่ย โอลิงตัวนี้แหละมันจะอยู่ในเนี้ย ครับมันจะรับอยู่ในเนี้ย ครับ โอลิงตัวเนี้ย มันจะอยู่ในเนี้ย ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันอีกตัวล่างเนี่ย เดี๋ยวนะมันอยู่นี่กับตัว คว่ำเอาก็ได้ ฮะมันจะได้ไม่ดิ้นไปไหน คว่ำแล้วตัวนี้ให้มันเข้าไปด้วยกัน ให้มัน ไม่งั้นถ้าเราไปเอาลงนี้เดี๋ยวสปริงมันเข้าไม่ตรงล็อกอีก ครับเนี่ย ครับ มันสามารถกดให้ยืดหยุ่นได้เพราะแรงสปริง ยึกยึกยึกอย่างนี้ได้ครับ เนี่ย เสร็จแล้วก็คือตัวนี้ตัว นี้ปั๊มมันตัวเสื้อปั๊มมันครับ เสื้อปั๊มนะครับเนี่ยเสื้อปั๊ม เนี่ย เสื้อปั๊มของมันครับแล้วก็วางไป นี่แหละครับเดี๋ยวตัวนี้จะประกบฝาหน้าอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ดูให้ดีว่า ไอ้ใบกวาดน้ำมันเนี่ยเราต้องดูว่า ดูทุกอันนะบางทีเราใส่ผิดข้างมันจะมี แบบ ตัด ไม่งั้นก็แบบมน ขอบมันแบบมนมันจะมา กวาดน้ำมันรอบนอกแต่ถ้าเราเอาแบบ ปลายที่เป็นคมๆนี่ออกด้านนอกนะปลายคมด้านนอกแล้วมันจะ ไปขูดให้เสื้อข้างนอกเป็นรอยสึกตัวเนี้ยมันคมนี้มันมนครับมันมนมันสามารถวิ่งรอบได้มันมน อันนี้มันสามารถขยับตัวขึ้นลงได้เวลาแรงเหวี่ยง เวลามันหมุนรอบตัวนี่จะหนีศูนย์วิ่งออกมารอบนอกให้ไปแนบกับ ตัว เสื้อปั๊มนะ เนี่ย ครับตัวนี้ก็เอาน้ำมันหน่อย ใส่เข้าไปหน่อยให้มันลื่น แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวน้ำมันมันก็ลงไปเองแหละครับ มันลงแน่นอนแล้วครับไม่ต้องกลัวบางคนก็เขาก็กลัวน้ำมันมันไม่เข้า ไม่เหลือแล้วครับ มันซึมเข้าได้หมดนะ ครับ ครับ น้ำมันใส่ไว้ก็ได้ ให้มันลื่นถ้าอยากนะครับ ให้มันลื่น ใส่ด้านไหนก็ได้ครับวางไป อย่างเงี้ยครับ ปึ๊บ ครับแค่นี้ก็ได้ละ อันนี้ก็ได้ละ อยากจะเทน้ำมันลงไปก็ได้อย่างเงี้ย อย่าให้เฟืองมัน ฟิกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเฟืองมันจะเสีย ครับเนี่ยเราวางเนี่ย ครับ วางเนี่ย แล้วก็ใช้ไม้รองบน แล้วตอกไม้อีกทีหนึ่ง อย่างเงี้ย ตอกไม้ก็ได้แล้วก็ตอกไปอย่างเงี้ย ถึงบ่าเลย แล้วก็ตอกไปเรื่อยๆ ลูกปืน เดี๋ยวนะโทษเอาลูกปืนต่อเข้าไปเรียบร้อยละ ด้านนี้เป็นด้านนอกใส่มูเล่ตรงนี้มูเล่จะสวมเข้าตรงนี้ฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นซีลตัวนี้ฮะเขาจะหันหลังเข้ามาหาตัวนี้ ชโลมน้ำมันเรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ปึ๊บมันจะอยู่กันอย่างนี้นะ ซีลตัวนี้น้ำมันตัวนี้ก็จะผ่านซีลตัวนี้ออกมาข้างนอกไม่ได้ ถ้าตัวนี้รั่วน้ำมันก็จะเลอะ แถว ออกมาข้างนอกมันจะเลอะเทอะไปหมดนะเนื่องจากซีลตัวนี้ไม่ดี เวลามันหมุนมันก็ นี่แหละฮะ ออกมาไม่ได้แน่นอนคราวนี้มันก็อยู่ในนี้แหละ ครับโอเค ปั๊มตัวนี้ ฮะ พอสายพานหมุนมันก็จะพาปั๊มหมุนด้วยมันจะ สร้างแรงดัน pressure ตรงนี้ เนี่ย มันจะสร้างตรงนี้แหละส่วนเสื้อตัวนี้ มันก็จะ มีเสาค้ำอยู่ตรงเนี้ยฮะ เสาค้ำไม่ให้หมุนไปหมุนมา มันอยู่อีกฝาประกบบนอีกตัวหนึ่งจะครอบลงไปในนี้ ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในรถทอดตัวนั้นเราถอดมาไม่ได้ มันติดกับสาย ก็100 กว่าบาท นะเราใส่เข้าไป แล้วล็อกไปให้มันหลุด ไม่ให้มัน
ได้แล้ว โอ้ ช่วย นี่ถ้าโดนกินหัวตายห่าไปแล้วเนี่ย ต้องกินข้าวสวย จะไปไหนวะ
กดเวลาเรา ปิดฝาเปิดฝา
เดินง่ายแล้วทีเนี้ยสองอันน่ะ เดินกัดทางเดิมไง
ใส่เข้าไป หรือจะเอาตัวนี้ก็ได้ง่ายครับ ขันดีวะ ขันแล้วก็ง่ายง่ายในการทำ โอเคครับแน่นครับ ไม่ออกเดี๋ยวเราไปนั่นอีกทีนึง นะ